สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงเที่ยงแล้วค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่นะคะไปทำงานค่ะ แล้วก็น้องชายแล้วก็ป้าค่ะ ก็ตอนเที่ยงๆนะคะ เราก็จะมาทำกับข้าวให้กินนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้นี่ไส้กรอกมาค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของน้องนะคะ ที่เคยสอนน้องเมื่อก่อนค่ะ ส่งมาให้กินนะคะ ก็ส่งมาให้ชิมให้กิน อันนี้ไม่ชิมแล้วล่ะ ให้กินเลยแหละ <laughs> ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ส่งมานะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ประเภทไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกไก่ อันนี้ไส้กรอกไก่นะคะ ก็จะมีลูกชิ้นปลาค่ะ มีแฮมนะคะ มีหลายอย่างค่ะ มีเยอะมาก มีแบบสเต็กหมูนะคะ แบบเสียบไม้ค่ะ อันเนี้ยจะบอกว่าน้องชอบมาก น้องเคยซื้อนะคะ ก็จะมีขายตามแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะคะ แต่ว่าที่แม่ฮ่องสอนไม่มีหรอกนะคะแมคโครอ่ะมีแต่โลตัสกับบิ๊กซีนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งโดยตรงนะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นเฟซของอาจารย์ไว้ให้นะคะ ที่เคยสอนของน้องน้องก็จะเรียกอาจารย์นะคะ แต่ว่าที่อื่นไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะคะ เพราะว่าเขาเคยสอนน้องน้องก็เรียกอาจารย์นะคะ ก็ส่งมาให้กินดีใจมาก นี่เมนูยำบ่ายของเราวันนี้นะคะ เราก็จะทำเมนูกับข้าวหลายอย่างมาก จะเป็นไส้กรอกพวกนี้นะคะ เอามาทำอะไรดีผักกะเพรา <laughs> เอามาย่างกินก็ได้นะคะผักกะเพราหรือว่าเอาไปทอดกินก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่ได้เยอะมากไปทำกับข้าวก่อนนะคะดับอุ้ย
เนี่ย
ใคร
เจ้าชวนใครมั่งผู้หญิง
ก็มีพี่สาวไทยเหรอ
เออ
ก็มีพี่มด
มด
ม่อนซิง
อืม
ใครอีก
หยุดหยุดเอาไปก่อน
เออประมาณนั้นเยอะมีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เออ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์มันไป
ใช่
น้องอัมพร
เออน้องอภร
น้องอัมพรประเทศไทย
น้องอภรประเทศไทย
เขาไปช่วยกันมา
เคยไปงานแต่งกับคนอื่นใช่ปะลองไปงานแต่งแบบนี้เบิ้ง
เออ เป็นดั้งเดิมพื้นบ้าน
จะเออจะล้มวงวัว
นั่น
จริงๆล้มวงวัวจริงๆถ้าไม่ที่ลาวคือถ้างานแต่งก็ต้องล้มวัว ที่นั่นก็ไปดู
อืม
นี่เป็นงานแบบบ้านๆจริงๆก็คือไม่
บ้านจริง หมูมีไหม
ได้มีหมูก็มี
แล้วล้มวัวล้มหมูกินก็คือสุขเคาะอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็จะมียังไงนะมีเขาเอิ้นยังไงว่ามีคนในหมู่บ้านอะมาทำอาหารช่วยกันแบบ
อืม
จะไม่ได้จ้างสักบาทเลย
ตอนนี้นะคะก็คือฝนตกค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เถียงนาอ้อตัวย้อยตัวย้อย
ไป
<laughs> น้องอิง จะซ้อนท้ายตกเหรอ <laughs>
ไม่ไหว ดูจากเมื่อกี้แล้ว
ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เราก็กำลังจะกลับค่ะ เดี๋ยวที่ดูลองไหมอะ
เนาะ
อ๋อ
จะได้ออกก่อนบ่
ไปค่ะ เราจะกลับกันแล้ว โอ้ยเขาจะทิ้งหนูแล้ว ไปแล้ว ฝนตก ไฟแดง